มาดูการจิ้ม test point ของมือถือ vivo v สิบเก้า กันนะครับ ตัวนี้อาการติดรหัส ขั้นแรกให้เอากล้องบริเวณจุดนี้ออกนะ แล้วเอาแหนบจิ้มจุดนี้เลยนะครับ นี่คู่นี้ให้ชนกัน หลังจากเราเอาแหนบจิ้มแช่ไว้แล้วเสียบสายกับคอมนะครับ อ่า พอเสียบสายปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันจะโผล่พอร์ต เก้าศูนย์ศูนย์แปด ขึ้นมา เพราะว่ามือถือรุ่นนี้เป็น ซี พี ยู Snapdragon นะครับ หลังจากโผล่พอร์ตขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปที่โปรแกรมที่ใช้ปลดครับ ตอนนี้มีหลายโปรแกรมนะ แต่ที่ผมสาธิตเป็น Unlock Tool นะครับ เราก็ไปหมวดของ vivo เลยครับ โอเค จากนั้นพิมพ์ค้นหานะครับ วี สิบเก้า อ่า เลือกเลือกให้มันตรงรุ่นนะครับ ถ้าเลือกไม่ตรงรุ่นปลดไม่ผ่านนะ หลังจากเลือกตรงรุ่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ทีนี้ อ่า เราก็มาเลือกเมนู Factory Reset นะครับ ก็คือสั่งคืนค่าโรงงานผ่านโปรแกรมนั่นเอง จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะทำการ read รายละเอียดของเครื่องออกมา แล้วก็จะทำการสั่งลบเมลกับรหัสที่อยู่ในเครื่องออกนะครับ แล้วก็สั่งคืนค่าโรงงานนั่นเอง การทำแบบนี้ข้อมูลในเครื่องจะหายหมดนะครับ ดังนั้นถ้าท่านไหนลืมรหัสลืม Gmail เนี่ย อ่า Gmail เนี่ยก็คือล้างเครื่องมาแล้วเนาะ แต่ถ้าลืมรหัสเนี่ยจำเป็นต้องได้สั่งล้างเครื่องแบบนี้นะครับ ข้อมูลหายหมดนะ โอเค หลังจากมันทำเสร็จนะครับ มันจะขึ้นแบบเนี้ย อ่า มือถือเราก็จะทำการเปิดขึ้นมาเองครับ เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับ รอสักครู่ทีนี้ มือถือจะเข้าโหมด อ่า Factory Reset แล้วก็สั่งเคลียร์ข้อมูลนะ นะครับ จะขึ้นลักษณะการเคลียร์ข้อมูลเอง ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันทำงานจนเสร็จครับ โอเค ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ ติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้ครับ ถ้าเราจะให้ช่วยปลดก็ทักเฟซมานะครับ ก็คิดทำให้ราคาช่าง อ่ะ โอเคครับ รอสักครู่แป๊บหนึ่งทีนี้ ถ้าเราไม่ใช่ช่างจะยากตรงที่เราต้องแกะฝาหลังนั่นแหละครับ แล้วก็ต้องจิ้ม จุดจิ้มปกติตัวนี้มันจะมีแผ่น แผ่นพลาสติกสีดำครอบอยู่นะ เราต้องลอกออกนะครับ อ่า ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้า ถ้าตรงรุ่นเนี่ยยังไงก็เหมือนกัน โอเค หลังจากมันบูตขึ้นมานะ เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับทีนี้ ก็กดถัดไปเรื่อยๆ ตรง Wi-Fi ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเชื่อมนะ เราข้ามได้เลยนะครับ ข้ามได้เลย เลื่อนขึ้นแล้วก็ข้ามไปนะครับ กดถัดไป อ่า โอเค ตอนนี้ก็ข้ามไปเรื่อยๆ กดถัดไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ อ่า ตอนนี้ข้ามได้ ข้ามเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับ หลังจากทำเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกติ โอเคครับ ขอบคุณครับ